สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปีใหม่มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ถ้าใครที่ชอบเรื่องของการทำเกษตรอยู่แล้ว บอกเลยว่ามาเรียนรู้ที่นี่เพิ่มเติม ไม่มีผิดหวังค่ะ ในอดีตพื้นที่แห่งนี้ชาวบ้านเขาหินซ้อนมีการสัมปทานป่าไม้ บุกรุกพื้นที่ป่า มีการเผาหน้าดิน ปลูกพืชเชิงเดี่ยว และมีการใช้สารเคมีมาอย่างยาวนาน จึงทำให้เขาหินซ้อนเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมจนกลายเป็นทะเลทราย เมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาที่วัดเขาหินซ้อน มีราษฎร 7 รายเข้าเฝ้า และถวายพื้นที่จำนวน 264 ไร่ เพื่อสร้างตำหนัก แต่ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกล และทรงมีพระเมตตาต่อราษฎร จึงมีพระราชดำรัสให้สร้างเป็นสถานที่ศึกษาด้านการเกษตร ต่อมามีผู้ถวายที่ดินเพิ่ม และทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ รวมพื้นที่ทั้งหมด 1,895 ไร่ และให้มีชื่อว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายในศูนย์ศึกษาแห่งนี้มีหลากหลายฐานการเรียนรู้งานด้านต่างๆ อาทิ งานพัฒนาชุมชน งานประมง งานส่งเสริมการเกษตร งานพัฒนาที่ดิน ซึ่งมีนายปราโมทยาใจอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นผู้สนับสนุนงานด้านการพัฒนาที่ดิน ให้แก่คนที่เข้ามาศึกษาดูงาน และนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด และเดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยกับท่านผอ.กันค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
อยากให้ท่านผอ.ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าภาพรวมของศูนย์ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับผมในส่วนของศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงดินทรายนะครับที่นี่จะเป็นลักษณะของทรายจัดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านก็ทรงให้หาวิธีการปรับปรุงดินนะครับซึ่งวิธีการหนึ่งที่ใช้ในที่นี้ก็จะเป็นการปรับปรุงดินโดยใช้พวกปุ๋ยหมักนะครับหรือว่าพวกปุ๋ยพืชสดนะครับ
ค่ะ อืม
ลงไปในดินนะครับแล้วก็การใช้น้ำหมักชีวภาพต่างๆนะครับโดยพื้นที่แห่งนี้ก็จะทำการปรับปรุงนะครับศึกษาทดลองแล้วก็เอาผลสำเร็จที่ได้เนี่ยไปขยายผลให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ใกล้ศูนย์แล้วก็พื้นที่ที่มีปัญหาลักษณะของดินทรายเช่นกันนะครับตั้งเป็นฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับในพื้นที่
อืม ค่ะ แล้วสำหรับศูนย์การเรียนรู้ที่เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าประชาชนหรือเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ยจะได้ความรู้ด้านไหนบ้างคะท่าน
ครับผมในพื้นที่ศูนย์แห่งนี้นะครับเราทำหลักๆก็คือการปรับปรุงดินนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดินนะครับการวัตถุต้นกำเนิดดินนะครับลักษณะปัญหาของพื้นที่นะครับเรื่องของดินทรายจัดนะครับการปรับปรุงดินนะครับต่างๆนะครับลักษณะของดินเสื่อมโทรมนะครับอันนี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
อืม
นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของอาชีพที่ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าการทำการเกษตรนะครับการทำประมงปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ
หรือว่าอาชีพนอกภาคเกษตรนะครับที่นี่ก็จะมีเป็นฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ครับ
เห็นว่านอกเหนือจากเกษตรกรในพื้นที่หรือว่าในประเทศไทยเนี่ยเห็นว่ามีต่างประเทศมาดูงานด้วยใช่ไหมคะท่านเป็นยังไงคะ
ครับผมที่นี่ ที่นี่ก็จะรับชาวต่างชาตินะครับเรารับอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นลักษณะของเป็นหมู่คณะเข้ามานะครับก็ติดต่อเข้ามาซึ่งชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะมีเป้าหมายนะครับส่วนมากก็จะไปดูในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเกี่ยวกับเกษตรยั่งยืนนะครับการพอเพียงนะครับตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่มาอาศัยอยู่นะครับบริเวณใกล้เคียงนะครับก็เดินทางเข้ามาเป็นลักษณะของ
อืม ค่ะ ค่ะ อา
walk in เข้ามานะครับก็จะมีแปลงเรียนรู้ต่างๆนะครับให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้อยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วแบบนี้โครงการหรือว่าศูนย์การเรียนรู้ของเราจะมีการขยายผลเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ในพื้นที่ของพื้นที่ต่างๆนะครับที่เราขยายผลออกไปก็จะเป็นในพื้นที่ของหมู่บ้านรอบศูนย์นะครับใน
ค่ะ
3ตำบลรอบศูนย์นะครับแล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอต่างๆนะครับจังหวัดต่างๆในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแห่งนี้นะครับก็เกษตรกรก็จะเข้ามาเรียนรู้นะครับส่วนหนึ่งนะครับเราจะมีหลักสูตรการฝึกอบรมนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรของศูนย์นะครับให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเข้ามาปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ400รายนะครับ
ค่ะ อืมเยอะมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของดินเรียนรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วสำหรับเกษตรกรที่มาเรียนรู้ที่นี่แล้วเกิดผลสัมฤทธิ์เนี่ยมีส่วนไหนแนะนำไหมคะท่านอยากไปดูค่ะ
แล้วผมก็จะมีสวนของพี่อภิชิตนะครับซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับของเครือข่ายที่อยู่ในบริเวณของตำบลเขาหินซ้อนแห่งนี้นะครับ
อา โอเคค่ะงั้นเราไปดูสวนพี่อภิชิตกันค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยกับเกษตรกรของที่นี่กันค่ะสวัสดีค่ะพี่อภิชิต
สวัสดีครับผม
พี่อภิชิตทำการเกษตรเกี่ยวกับด้านไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้เราทำเกษตรเป็นเกษตรอินทรีย์ครับเป็นหลักคือศูนย์ศึกษาเข้ามาช่วยสร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม
ค่ะ
PGS 8 ริ้วขึ้นมาแล้วเราก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่เราหันมาสนใจการทำเกษตรอินทรีย์ตอนนี้เราเป็นผู้นำเกี่ยวกับเรื่องของการทำตลาดให้กับเครือข่ายครับ
ค่ะแล้วเข้าไปที่ศูนย์เรียนรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
แต่ปี 47 นะฮะก็นาน
โอ้โอ้ก็20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีครับก็มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับดินนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์น้ำนะฮะเพราะพื้นที่ผมเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์นะฮะเราก็จะไม่ให้น้ำออกจากแปลงนะครับแล้วก็ลองหัดเลี้ยงสัตว์ต่างๆมากมายครับก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าเราควรจะทำเกษตรแบบไหนที่เหมาะกับตัวเองนะฮะแล้วปัจจุบันเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยก็เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะฮะมันมีความสำคัญเพราะมันเหมือนกับว่าเราต้องตัดเสื้อผ้าให้พอดีตัวเราดังนั้นแต่ละคนที่เข้ามาผมก็จะต้องพูดคุยกับเขาก่อนอันนี้ก็คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนมาทั้งหมดก็อยากจะพาให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวชมนะฮะมาดูมารู้จักเราก็จะได้พัฒนาตนเองว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราต้องกลับมาอยู่ในที่ของเราดังนั้นถ้าเราได้เรียนรู้นะฮะเราได้เข้าใจตนเองนะฮะชีวิตมันจะง่ายครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ นี
ครั่บ
แล้วสำหรับเรื่องของดินบ้างค่ะปกติแล้วที่นี่ดินมีปัญหาไหมคะพี่
ครับ โอ้โห โหดมาก
ยังไงคะ
คืออย่าพูดว่าเป็นดินดีกว่าที่นี่คือทรายผมมาอยู่ที่เนี่ยนะฮะผมก็เห็นแต่ละที่เลยถ้าเกิดผ่านมาแถวเขาหินซ้อนเห็นว่าเขาจะขุดดินไปหมดเลยคือมันเป็นทรายฉะนั้นเวลาเราปลูกพืชผักปลูกไม่ได้เลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนพวกทั้งปอเทืองบ้างนะครับทั้งสโหนบ้างอะไรพวกนี้บ้าง
อืม
ก็เจอปัญหาไปตามรูปแบบการปลูกเช่นเวลาปลูกแล้วเนี่ยหญ้าเยอะแมลงแยะอะไรเงี้ยครับแต่มันก็กลับกลายว่าเราปรับปรุงโครงสร้างดินได้ดีปัจจุบันเนี่ยพอเราหันไปทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับเราก็ใช้วัสดุที่อยู่ในธรรมชาติของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะฮะมาในการปรับปรุงพื้นที่ดินของเรานั้นปัจจุบันเนี่ยดินเราค่อนข้างดีนะล่าสุดที่เอาไปวัดเนี่ยก็ค่าต่างๆก็สูงขึ้นจากเดิมนี่คือทรายนะฮะสมัยก่อนที่เนี่ยเขาจะเน้นทำมันทำข้าวโพดทำถั่วเหลืองซึ่งแน่นอนเราผลผลิตพวกนี้มันต้องพึ่งสารเคมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อา
นั้นตอนนี้เมื่อเรามาเป็น เราไปศึกษาเรียนรู้เนาะแล้วเราก็นำมาพัฒนาบ้านเราเนี่ยวันนี้พื้นที่ของเรามันน่าอยู่มันรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เราก็เลยเป็นอยากจะบอกเป็นกระบอกเสียงนะให้กับทุกคนว่าการศึกษาเรื่องดินเป็นเรื่องสำคัญนะฮะลองมาศึกษาที่ศูนย์ศึกษาดูนะครับ
ค่ะ นี่แล้วพอเรามีการได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดินพอมานำมาใช้จริงปรับปรุงแล้วผลลัพธ์เราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันเราปรับปรุงดินดีถึงขั้นที่เรียกว่าเราค่อยๆใส่เสริมไปนิดหน่อยไม่ได้เยอะแต่ทำให้ผลผลิตเราดีเทียบเท่ากับขายตลาดเคมีได้อันนี้ก็คือเป็นความภูมิใจเล็กๆของเราว่าอ๋อที่เราพัฒนาดินมาเราปรับปรุงโครงสร้างดินมาเนี่ยมันตอบสนองนะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสารชีวพันธุ์ต่างๆกลุ่มพอดอหลายๆตัวนะฮะก็นำมาปรับปรุงเช่นทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพนะครับแม้แต่สารขับไล่แมลงพวกเนี้ยมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญครับถ้าคนเนี่ยจะสนใจการทำเกษตรเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราควรจะเรียนรู้ไว้
ค่ะ นี่ แล้วตอนนี้เรามีการส่งขายช่องทางไหนบ้างคะ
ปัจจุบันนี้นะครับผมทำตลาดเป็น Pre-order กับมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์คือราชภัฏแปดริ้วนี่แหละครับในทุกวันพฤหัสนะครับแล้วก็ผมจะทำตลาดแบบออฟไลน์คือขายที่โรงพยาบาลนะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับส่วนเครือข่ายเราเองเนี่ยเราจะมีตลาดหลักๆนะฮะซึ่งได้รับการส่งเสริมจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนเนี่ยนะฮะก็คือตลาดที่ปั๊มน้ำมันรุ่งพิทักษ์ก่อนถึงอำเภอพนมสารคามนะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ตี
อืม ค่ะ
5ถึงเที่ยงนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนไปอุดหนุนสินค้าเกษตรอินทรีย์จาก เครือข่ายเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม PGS 8ริ้วนะฮะที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับ
นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของเกษตรกรที่นี่นะคะที่ไปได้รับความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้จริงสุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ